สวัสดีค่ะวนิชาศูนย์ดูแลข้อและกระดูกด้วยผลิตภัณฑ์ดีบูนหรือว่าดีบูเน่ค่ะดีบูเน่เนี่ยค่ะเหมาะสำหรับท่านที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเวลาขยับตัวมีเสียงดังกรอบแกรบหรือว่าจะเดินไปไหนมาไหนจะต้องใช้ตัวช่วยเพื่อเป็นการตอกย้ำและให้ความมั่นใจกับท่านที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวช่วยดีๆสำหรับเรื่องข้อและกระดูกอยู่ณตอนนี้ค่ะวนิชามีคลิปดีๆของท่านที่ได้ทานดีบูนหรือว่าดีบูเน่ไปแล้วเนี่ยค่ะอาการดีขึ้นมากๆเลยนะคะดูคลิปให้จบนะคะและโทรเข้ามาตามเบอร์โทรข้างล่างค่ะ
พานีถนัดช่างค่ะ
ค่ะ
อดีตเป็นครูอาการที่มันเกิดขึ้นก็คือพอเดินแล้วมันก็จะมีเสียงดังที่หัวเข่ารู้สึกเลยแล้วก็มันก็ดัง
ค่ะ
กรอบแกรบ
ค่ะ
ดังตลอด
อ๋อค่ะ
ตลอดเลย
จ้ะ
มันรู้สึกว่าเจ็บแล้วก็ปวด
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก้าวขึ้นนั่งลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยเป็นตัวเนี้ยค่ะเป็นผงเนี่ยค่ะ
อืมเรา อ๋อ เป็นดีบูนผง
ใช่ค่ะเสียงดังเนี่ยหายเลย
ค่ะเลยเหรอคะ อ๋อค่ะ
3 วันประมาณ3ซองแล้วอะนะ
โอ้ค่ะค่ะ
เสียงดังเนี่ยหายไปรู้สึกว่ามันหายเจ็บแล้วสามารถจะเดินได้จริงจังเลยคือผ่านไปแล้ว2กล่อง10 วันค่ะ
10 วันยังใช้ walker อยู่ไหมคะ
ไม่ใช้แล้วค่ะมัน
อืม
ค่ะ
85 86หัวเข่าเนี่ยสำคัญนะ
อา
เดินนี่
ค่ะ
มันปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
มันปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
อะรู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันก็จะล้ม
อะ
แล้วก็เสียงกระดังก็แก๊กขึ้
ฮะ เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
นกระไดลงกระไดก็ลำบากทานได้ประมาณ10 วันปกติ ตื่นเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
ลุกไม่ไหว ก่อนนี้ต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้
อา ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลยอืม
เดินได้ เดินได้เดินเดินได้